สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ drgreen นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็จะมาแนะนำสินค้าของ drgreen นะคะ วันนี้ที่จะมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไฟเช่นเคยนะคะ แต่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบโซล่านะคะ ก็ในที่นี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะ เป็นมือสมัครเล่นนะคะ หรือว่าใช้มานานแล้วนะคะ มีแผงแล้วแต่ว่ายังขาดอินเวอร์เตอร์นะคะ ที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ แนะนำว่าต้องให้มาปรึกษากับ drgreen นะคะ วันนี้ที่มาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Taqnia นะคะ สอง เค วี เอ ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ จากอินเดียนะคะ อินเดียแท้วัตต์เต็มแอมป์เต็มนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็รีดไฟเก่งนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยมีแผงแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติเด่นเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือมีการผลิตไฟแบบ Pure Sine Wave นะคะ สามารถสำรองไฟเป็น ยู พี เอส ก็ได้นะคะ แล้วก็ระบบเนี่ยควบคุมการทำงานด้วย ดี เอส พี นะคะ รองรับการตั้งค่านะคะ เพื่อให้โซล่าเนี่ยเหมาะกับเอ่อเหมาะกับคุณนะคะ แล้วก็ใช้งานได้อย่างคุ้มค่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับสายไฟขนาดใหญ่ถึง สิบ square มิลนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ถนอมแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็รองรับกับการใช้งานกับเครื่องปั่นไฟอีกด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรามีรีวิวลูกค้าเนี่ยมาให้ได้ดูกันด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ สอง เค วี เอ ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ สามารถที่จะใช้งานนะคะกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้นะคะ เป็นตัวสำรองไฟ ยู พี เอส ก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากประหยัดไฟนะคะ สำรองไฟฟรีนะคะ ไม่ว่าจะใช้กับที่บ้านนะคะ หรือว่าเป็นรถฟู้ดทรัคใช่ไหมคะ ใช้กับสวนนะคะ การเกษตรนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามนะคะ แล้วก็ทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะ เพราะว่าที่ drgreen ของเราเนี่ยมีหลายรุ่นนะคะอินเวอร์เตอร์นะคะ แล้วก็มีหลายขนาดนะคะ แล้วก็มีหลายราคาให้เลือกด้วยกันนะคะ มีใช้ทั้งในประเทศนะคะ ทั้งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็ในเคสของต่างประเทศเนี่ย อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครที่ใช้ของ drgreen นะคะ อันนี้ก็ส่งรูปภาพนะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมารีวิวให้กันแบบรับชมแล้วก็รับฟังก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้เอาลงทางเพจด้วยนะคะ จะได้ให้หลายๆคนนะคะที่สนใจเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะคะ เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะคะว่าใช้เป็นตัวของ Inverter drgreen เนี่ยก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีทั้งมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ รองรับทั้ง เก้าพันหนึ่ง นะคะ แล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง นะคะ ซี อี ก็มีค่ะ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะทักไลน์เข้ามาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์เนี่ยก็จะเป็น แอส ไอ นะคะ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ